วันนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราจะพูดถึงวัฏจักรชีวิตแบบสลับของพืชกันนะคะ ซึ่งในพืชทุกชนิดในอาณาจักรพืชเนี่ยมีวัฏจักรชีวิตแบบสลับนะคะ เหมือนกันหมดเลย แต่ว่าช่วงชีวิตในแต่ละระยะเนี่ยจะแตกต่างกันเนาะในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงแค่พืชดอกเท่านั้นนะคะ ทีนี้ วิดีโอก่อนหน้าเนี่ยเราได้พูดกันไปแล้วว่าสำหรับคำว่าพืชดอกนะคะ เราจะใช้คำว่า angiosperm นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถใช้คำว่า flowering plant ได้เหมือนกันเนาะ เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษโดยทั่วไปไม่ใช่คำศัพท์เฉพาะของพืชกลุ่มนี้นะคะ จะใช้ flowering plant ก็ได้คือพืชมีดอกนั่นเองนะคะ พืชกลุ่มนี้เนี่ย เป็นพืชที่มีวิวัฒนาการสูงที่สุดในอาณาจักรพืชเนาะ ซึ่งเราเคยพูดกันไปแล้วว่ามันคือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับพืชใบเลี้ยงคู่ ซึ่งเป็น monocotyledon กับ dicotyledon เนาะ ถ้านักเรียนจำได้นะคะ แล้วก็ควรขอย้ำอีกอย่างหนึ่งคือดอกเนี่ยจะเป็นโครงสร้างในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนต่อไปนะคะ ในหัวข้อถัดไปนะคะ ทีนี้เรามาลองดู วิวัฒนาการของในอาณาจักรพืชกันนิดนึงนะคะ คือพืชเนี่ยเกิดจากมีบรรพบุรุษนะคะ คือเป็นสาหร่ายสีเขียวเนาะ green algae นะคะ เสร็จแล้วเขาวิวัฒนาการเนี่ยเป็นพืชกลุ่มแรกเป็นพืชที่ไม่มีท่อลำเลียงก่อนเนาะ ตัวอย่างก็จะเป็นมอส liverwort hornwort นะคะ 3 อันแรกข้างบนเนี่ยนะคะ จะเป็นพืชไม่มีท่อลำเลียงนะคะ แล้วเขาก็จะมีวิวัฒนาการต่ำที่สุดในอาณาจักรพืชเลยนะคะ ในรายละเอียดเนี่ยว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรการดำรงชีวิตอย่างไร นักเรียนจะได้เรียนในเรื่องการความหลากหลายทางชีวภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ควรพูดคร่าวๆนะคะ ถัดมานะคะ ถ้ามีวิวัฒนาการสูงขึ้นมาก็จะเป็น seedless plant อันนี้นะคะ vascular seedless vascular plant ก็จะเป็นพืชไม่มีเมล็ดนะคะ แต่ว่ามีท่อลำเลียงเนาะตรงนี้นะคะ เช่นเฟิร์นใช่ไหมหญ้าถอดปล้องว่าไปนะคะ แล้วก็กลุ่มที่วิวัฒนาการสูงขึ้นนะคะ ก็จะเป็นจิมโนสเปิร์มเนาะ พวกสนปรงเป็นต้นนะคะ ส่วนกลุ่มที่เราเรียนเนี่ยในม.5 ตอนนี้นะคะ จะเป็น angiosperm ก็คือพืชมีดอกเนาะ เป็น seed plant แล้วก็เป็น vascular plant ด้วยนะคะ ซึ่งมีวิวัฒนาการสูงที่สุดนะ นักเรียนลองดูนะคะ ไล่จากด้านบนมาที่เป็นต้นกำเนิดนะ เป็นบรรพบุรุษของอาณาจักรพืชเนี่ยค่ะ มาจนถึง angiosperm เนี่ย angiosperm ได้วิวัฒนาการมาสูงที่สุดแล้วนะคะ แล้วอย่างที่บอกคือพืชทุกกลุ่มนะคะ ในอาณาจักรพืชเนี่ยเขาจะมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกัน เป็นวัฏจักรชีวิตแบบสลับ ทีนี้ในวัฏจักรชีวิตแบบสลับเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นระยะนะ เดี๋ยวควรพูดถึงอีกทีนึงนะคะ ซึ่งความยาวนานของแต่ละระยะเนี่ยมันจะแตกต่างกันในพืชแต่ละกลุ่มนะคะ ทีนี้ลองดูเลยนะคะ วัฏจักรชีวิตแบบสลับของพืชเนี่ยนะคะคำศัพท์อีกคำหนึ่งที่สามารถใช้ได้คือคำว่า alternation of generation นะคะ alter แปลว่าเปลี่ยนใช่ไหม แปลว่าเปลี่ยนนะคะ หรือว่าแปลว่าตัวเลือกใช่ไหมคะ แล้วก็ generation คือรุ่นชีวิตใช่ไหมคะ แปลว่า alternation of generation เนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนไปมานะคะ สลับไปมาใช่ไหมของรุ่นชีวิตที่เกิดขึ้นในชีวิตของพืชนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนก็เลยเอารูปแบบนี้มาเนาะ วัฏจักรชีวิตก็เลยจะมีลักษณะคือวนไปเรื่อยๆนะคะ สลับสับเปลี่ยนระหว่างรุ่นชีวิต 1 ไปยังอีกรุ่นชีวิต 1 นะคะ ทีนี้เนี่ย เราไปดูเนื้อหาเลยละกันนะคะ สำหรับคำนี้เนี่ยนอกจากจะใช้คำว่า alternation of generation แล้วเรายังสามารถใช้ 2 คำนี้ได้ด้วยนะคะ เป็น haplo diplo haplontic นะคะ life cycle แล้วก็ haplo diplontic life cycle ก็ได้เนาะ อย่างที่เราเรียนในห้องคือมันเป็น 2 คำมารวมกันใช่ไหมคะ เป็นคำว่า diploid กับ haploid มารวมกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน life cycle ก็คือวงจรชีวิตเนี่ยค่ะ จะมีทั้งฝั่งที่เป็น diploid แล้วก็ฝั่งที่เป็น haploid ถูกต้องไหม ทีนี้ ช่วงชีวิตที่เป็น diploid คือช่วงชีวิตที่มี 2n ใช่ไหมคะ 2n คือระยะที่ ในนิวเคลียสเนี่ยมีจำนวนชุดโครโมโซม 2 ชุดใช่ไหมคะ เราจะเรียกระยะนี้ว่าเป็นระยะสปอโรไฟต์นะคะ ทีนี้เราลองดูคำศัพท์นิดนึงเนาะ สปอโรไซต์ สปอโรไฟต์นะคะ มาจากคำว่าสปอโรนะคะ กับไฟใช่ไหมคะ สปอแปลว่าสปอเลยทุกคน แล้วก็ไฟเนี่ยคือแปลว่าต้น เพราะตอนนี้เรากำลังพูดถึงพืชอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นสปอโรไฟต์จะทำหน้าที่ในการสร้างสปอร์นะคะ ต้นที่สร้างสปอร์ นะคะ ต้นที่สร้างสปอร์ ดังนั้นเราก็คิดต่อว่าถ้ามันเป็นต้นที่สร้างสปอร์ แปลว่ามันต้องมีโครงสร้างที่สามารถเปลี่ยนไปเป็นสปอร์ได้ใช่ไหม ส่วนอีกอันนึงคือระยะ Gametophyte นะคะ คำศัพท์ที่เกิดขึ้นก็คือมันคือคำว่าแกมมิโตกับไฟใช่ไหม เหมือนเดิมไฟแปลว่าต้นใช่ไหมคะ ส่วนแกมมิโตมาจากคำว่าแกมมีตใช่ไหมคะ แกมมีตคือเซลล์สืบพันธุ์นะคะ เซลล์สืบพันธุ์ ดังนั้น Gametophyte ก็คือเป็นต้นที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ต้นที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ เพราะฉะนั้นทดในใจว่ามันจะต้องมีเซลล์สักอย่างหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนไปเป็นเซลล์สืบพันธุ์ได้นะคะ ในระยะ Gametophyte เนี่ยโครงสร้างจะเป็นแฮพลอยด์คือมีจำนวนชุดโครโมโซมในนิวเคลียสเป็น 1N นะคือ 1 ชุดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนลองดูนะ พืชเขาจะต้องมีการสลับไปมาระหว่างช่วงที่เป็น 2N คือช่วงที่เป็นสปอโรไฟต์ กับช่วงที่เป็น 1N คือช่วงที่เป็น Gametophyte นะคะ เป็นแฮพลอยด์เนาะ ทีนี้เราค่อยไปดูต่อว่ามันมีโครงสร้างอะไรบ้างนะคะ ในแต่ละช่วงชีวิตเนาะช่วงที่เป็นสปอโรไฟต์มีโครงสร้างเรียกว่าอะไรนะคะ ถ้าเป็นช่วงที่เป็น Gametophyte มีโครงสร้างที่เรียกว่าอะไรบ้างนะคะ ทีนี้นักเรียนควรอยากให้ลองทบทวนก่อนนิดนึงนะคะว่าการแบ่งเซลล์ใน ของเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 ประเภทเนาะมีการแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวนใช่ไหมคะ ก็จะเป็นไมโทซิสนะคะ ทีนี้ลองดูจำนวนเซลล์ที่ได้นะคะ 1 เซลล์แม่นะคะ จะแบ่งได้เป็น 2 เซลล์นะคะ 2 เซลล์ลูกนะคะ แปลว่าถ้าเริ่มต้นด้วย 1 เซลล์เนาะ สุดท้ายจะได้เป็น 2 เซลล์ อันนี้จะเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวนนะคะจำนวนอะไรก็ได้เนาะ จะเป็นจำนวนเซลล์ของร่างกายก็ได้นะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นไมโอซิสนะคะ ไมโอซิสจะเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะ ซึ่ง ในเนื้อหาถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูว่าพืชเขามีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์อย่างไรนะคะ ดังนั้นจะมีทั้ง ในกระบวนการนะคะ เราจะพบทั้งการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเนาะเพื่อเพิ่มจำนวน แล้วก็การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ด้วยนะคะ ลักษณะสำคัญที่นักเรียนอาจจะสังเกตได้เร็วๆเลยก็คือ 1 เซลล์แม่นะคะ ถ้าไมโอซิสเนี่ยจะได้เป็น 4 เซลล์ลูกนะคะ ซึ่ง 4 เซลล์ที่ได้เนี่ยค่ะจะมีจำนวนชุดโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งเนาะ อย่างในตัวอย่างคือจาก 2n เหลือเป็น n เดียวนะคะ อันนี้คร่าวๆนะคะ ทีนี้สำหรับวัฏจักรชีวิตแบบสลับของพืชเนี่ยนะคะ เราจะแบ่งประมาณนี้ก่อนเนาะ ควรจะเอา แบบที่มันดูง่ายๆ มาให้ดูก่อนแล้วนักเรียนค่อยใส่สิ่งต่างๆเพิ่มไปนะคะ อย่างที่บอกคือเราจะมีฝั่งที่เป็นสปอโรไฟต์กับ Gametophyte นะคะ นักเรียนย้อนกลับไปดูสไลด์หน้านี้เนาะ มีฝั่งที่เป็นสปอโรไฟต์คือฝั่งที่เป็น diploid 2n นะคะ กับฝั่งที่เป็น haploid เนาะ เป็นฝั่งที่เป็น Gametophyte ควรก็ยกตรงนี้แหละมาใน สไลด์หน้านี้นะคะ ซึ่งสปอโรไฟต์เวลานักเรียนดูวัฏจักรนะ เป็นวัฏจักรอื่นๆ ก็ได้ให้นักเรียนหาจุดเริ่มต้นก่อนนะคะ ว่านักเรียนอยากเริ่มที่ไหน นะคะ แล้วก็ค่อยวนไปต่อจนวนกลับมาได้นะคะ ตอนนี้ควรสตาร์ทที่จุดสปอโรไฟต์นะคะ สปอโรไฟต์คือต้นที่สร้างสปอร์ เพราะฉะนั้นถัดไปเขาจะต้องสร้างสปอร์แน่ๆนะคะ เราก็เลยต้องหยิบเซลล์ในสปอโรไฟต์ออกมาก่อนนะคะ แล้วก็กระทำการบางอย่างเพื่อให้มันได้เป็นสปอร์นะคะ จาก 2n นะคะ ลดเหลือ n เดียว แปลว่าต้องไมโทซิสหรือไมโอซิส มีการลดจำนวนเซลล์จำนวนโครโมโซมลง 1 ชุดครึ่งหนึ่งนะคะ แปลว่าตรงนี้ต้องเป็นไมโอซิสนะคะ สิ่งที่ได้คือสปอร์เห็นไหม สปอโรไฟต์นะคะ เขาทำหน้าที่ในการสร้างสปอร์เขียนนิดนึงแล้วกัน ทำหน้าที่เนาะสร้างสปอร์ดังนั้นผลที่ได้จากการสร้างสปอร์ต้องเป็นสปอร์แน่ๆเลยใช่ไหมคะแปลว่าได้ออกมาแล้วนะคะ ทีนี้สปอร์เนี่ยจะพัฒนาต่อนะคะเจริญเติบโตต่อไปเนาะเป็นโครงสร้างที่เรียกว่า Gametophyte นะคะ ทีนี้ Gametophyte นะคะ ตามชื่อแกมมีโตแปลว่าเซลล์สืบพันธุ์ไฟแปลว่าต้นนะคะ ดังนั้น Gametophyte คือสร้างเซลล์สืบพันธุ์ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเซลล์ที่ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นเซลล์สืบพันธุ์ถูกไหมคะ มันขึ้นไปแล้วนะคะ นักเรียนลองดูตรงนี้นะ เซลล์ที่ได้นะคะ จาก Gametophyte ต้องเป็นเซลล์สืบพันธุ์ก็คือแกมมีตนะคะ แกมมีตเนาะ ทีนี้แกมมีตเนี่ยจาก 1N นะคะเขาจะต้องมารวมกันเนาะ รวมกันก็คือต้องเป็น fertilization นะคะอันนี้คือการปฏิสนธิใช่ไหมปฏิสนธินะคะ แล้วก็กลายเป็น 2N นักเรียนลองดูลูกศรตรงนี้คือมันเอาแกมมีต2อันนะคะ2เพศเนี่ยมารวมกันกลายเป็น 2N นะคะ สิ่งที่ได้จะเป็นไซโกตเนาะ ทีนี้ไซโกตจะพัฒนาต่อไปเป็น embryo นะคะ แล้วก็พัฒนากลายเป็น ไมโทซิสเพิ่มจำนวนเนาะ กลายเป็นสปอโรไฟต์นะคะ คือต้นที่สร้างสปอร์เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ควรขอย้อนนิดนึงนะทุกคน ตอนแรกสุดเลยนะคะ ตอนแรกสุดเลย ขอลบอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ควรเริ่มจากตรงนี้เนาะ สตาร์ทที่สปอโรไฟต์นะคะ สปอโรแปลว่าสปอร์นะคะ ไฟแปลว่าต้นใช่ไหมคะ อันนี้คือต้นที่สร้างสปอร์นะคะ ถ้ามันจะสร้างสปอร์ได้ มันจะต้องมีเซลล์ที่สร้างสปอร์ได้ เพราะฉะนั้นเราหยิบออกมา1นะคะ หยิบออก มา1เซลล์นะคะ ซึ่งตรงนี้นักเรียนดูมันเป็น 2n ใช่ไหมคะ พอหยิบมา1เซลล์ก็ต้องเป็น 2n เหมือนเดิมนะคะ เซลล์นี้เนี่ยจะทำการไมโอซิสแปลว่าเราทดไว้ในใจว่ามันต้องลดจำนวน ชุดโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ ลดโครโมโซมครึ่งหนึ่งนะคะนักเรียนเขียนเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะได้เป็นสปอร์นะคะ สปอร์เนาะ เพราะนั้นอันเนี้ยมี n เดียวเห็นไหมคะ สปอร์มี 1n เท่านั้น เห็นไหมลดจำนวนชุดโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งนะคะ นักเรียนไม่ต้องดูจำนวนเซลล์3อันนะ ควรให้ดูว่ามันได้ออกมาเป็นหลายเซลล์เฉยๆนะคะ แต่จำนวนไม่ได้นับนะ ทีนี้เราย้อนกลับมาดูตรงนี้ค่ะว่าแล้วนาง 2N ตรงนี้ค่ะคือใครนะคะ ก็เติมคำว่า mother cell เข้าไปใช่ไหม สปอร์ mother cell สปอร์ mother cell ไมโอซิสได้เป็นสปอร์นะคะไมโอซิสได้เป็นสปอร์ ทีนี้สปอร์เนี่ยจะต้องพัฒนาเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้น นักเรียนลองดูจาก 1 เซลล์นะคะ พัฒนาเป็น multicellular haploid นะคะ multicellular เขียนไว้ตรงนี้นิดนึงค่ะ multicellular นะคะ แปลตรงตัวเลยทุกคน multi แปลว่าหลายๆ เยอะๆ ใช่ไหม cellular ก็คือคำว่าเซลล์ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เลยกลายเป็นโครงสร้างที่มีหลายเซลล์ทุกคน โครงสร้างที่มีหลายเซลล์ใช่ไหมคะ การที่ 1 เซลล์ตรงนี้ค่ะ 1 เซลล์จะเจริญไปเป็นโครงสร้างที่มีหลายเซลล์ได้ แปลว่าต้องมีการเพิ่มจำนวนเซลล์ใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องไมโทซิสเนาะเผื่อใครจำไม่ได้เขียนไว้ก่อนเพิ่มจำนวนเซลล์ใช่ไหมคะ เพิ่มแล้วก็จะกลายเป็น Gametophyte นะคะ Gametophyte ตรงนี้นะคะ ทีนี้ Gametophyte ดูต่อว่า Gametophyte มันคือคำว่าแกมมีโตคือแกมมีตเนาะเซลล์สืบพันธุ์ใช่ไหมคะส่วนไฟแปลว่าต้น เพราะฉะนั้นอันนี้คือต้นที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ควรขอเขียนย่อเป็นแกมมีตนะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูถัดไปเลยว่าสิ่งที่ได้ออกมาก็ต้องเป็นแกมมีตนะคะ ทีนี้เซลล์สืบพันธุ์แกมมีตเนี่ยต้องมีกี่เพศต้องมีทั้งเพศผู้และเพศเมียนะคะ อันนี้เราไม่ได้นึกถึง LGBT ใดๆนะ ดูเพศสภาพใช่ไหมคะ มีเพศผู้กับเพศเมียนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกับในของสัตว์เลยนะคะ มีเพศผู้กับเพศเมียนะคะ พอเขามาเจอกันเนี่ย เขาก็จะต้องรวมกันเนาะ ลองดูก่อนแกมมีตจะต้องเป็น N เดียวนะคะ ทั้งสองเพศเลยนะคะ แกมมีตเพศผู้นะคะ มีจำนวน 1 เซลล์มีจำนวนชุดโครโมโซม 1 ชุดนะคะ เพศเมียก็มี 1 ชุดเนาะ มารวมกันนะคะ เซลล์สืบพันธุ์เอาสารพันธุกรรมมารวมกัน เราเรียกว่าการปฏิสนธิใช่ไหม fertilization นะคะพอรวมกันก็คือ N บวก N ใช่ไหมคะ เป็นเพศผู้กับเพศเมียเอานิวเคลียสมารวมกันก็จะได้เป็นไซโกตนะคะ สังเกตเห็นไหมไซโกตเป็น 2N แล้วนะคะ ไซโกตเนี่ยเขาจะเจริญไปเป็น embryo นะคะ อันนี้เป็นต้นไม้ใช่ไหม ก็เลยจะเรียกว่าเป็นต้นอ่อนนะคะ ไซโกตเรียกทับศัพท์ไปเลยนะ ภาษาไทยก็ไซโกตนะคะ นะแล้วก็จากนั้นค่ะนักเรียนสังเกตเห็นไหมตอนแรกมันเป็น 2N นะคะมี 1 เซลล์นะคะแต่ว่าเขาจะต้องเจริญไปเป็นสปอโรไฟต์ซึ่งเป็น multicellular diploid multicellular อีกแล้วแปลว่าต้องมีหลายเซลล์ใช่ไหมคะต้องมีหลายเซลล์ดังนั้นก็ต้องเพิ่มจำนวนเซลล์เป็นใช้การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะเพื่อที่จะกลายเป็นสปอโรไฟต์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนอาจจะดูอย่างนี้นิดนึงควรแยกสีไว้ให้ใช่ไหมคะว่า ถ้าเป็นด้านบนเนาะเป็นสีส้มนะคะเราจะบอกว่ามันเป็นฝั่งที่มี 2N นะคะคือฝั่งที่เป็น diploid ใช่ไหมคะ OID ก็คือ 2N นะคะส่วนถ้าเป็นด้านล่างนะคะจะเป็นฝั่งที่เป็น haploid นะคะ haploid มี N เดียวนะคะซึ่งนักเรียนลองดูค่ะ กระบวนการที่เป็นสีเหลืองควรทำกรอบสีเหลืองไว้เนี่ยค่ะจะเป็นช่วงที่เขาเปลี่ยนจาก 2n เป็น n เดียวแล้วก็จาก n เดียวเป็น 2n ใช่ไหมคะถ้าจาก 2n นะคะกลายเป็น n เดียวคือช่วงนี้จาก spore mother cell เนาะไมโอซิสกลายเป็นสปอร์นะคะแปลว่าเปลี่ยนจาก 2n กลายเป็น 1n ใช่ไหมคะทีนี้ถ้า 1n นะคะรวมกันนะกลายเป็น 2n ก็คือกระบวนการ fertilization นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนหาจุดสตาร์ทให้เจอค่ะ นักเรียนจะเริ่มจาก Gametophyte ก็ได้นะคะเสร็จแล้วนักเรียนหยิบออกมาแล้วไปต่อให้ได้ เสร็จแล้วเจริญต่อใช่ไหมเสร็จแล้วหยิบออกมาแล้วไปต่อให้ได้แค่นี้เองนะคะไม่มีอะไรนะลองทบทวนอีกทีหนึ่งนะคะทีนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะจากแผนผังนี้เนาะวัฏจักรนี้ค่ะนักเรียนจะพบว่าตรงตำแหน่งที่เป็นแกมมีตใช่ไหมคะควรเพิ่มตรงนี้ว่าแกมมีตเนี่ยจะมี2เพศนะคะแกมมีตจะมี2เพศคือมีเพศผู้กับเพศเมียนะคะดังนั้นเราก็คิดย้อนต่อค่ะว่าแล้ว Gametophyte ต้องมีกี่เพศ ก็ต้องมี2เพศเนาะเป็นเพศผู้กับเพศเมียนะคะแปลว่าเราก็คิดย้อนต่อนะคะว่าแล้วสปอร์จะต้องมีกี่เพศ ก็ต้องมี2เพศเหมือนกันใช่ไหมคะแปลว่าสปอร์ก็ต้องมี2เพศนะคะทีนี้ถ้าสปอร์มี2เพศย้อนกลับไปสปอร์ mother cell ต้องมีกี่เพศ ต้องมี2เพศใช่ไหมคะสปอโรไฟต์ต้องมีกี่เพศ2เพศนะคะโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่สปอโรไฟต์ก็ต้องมี2เพศแล้วนะคะดังนั้นหยิบออกมาก็ต้องมี2เพศสปอร์ mother cell ก็เลยต้องมี2เพศเหมือนกันเป็นเพศผู้เพศเมียนะคะ เราก็เลยจะได้ว่าตรงนี้ค่ะควรหยิบออกมานะฝั่งนี้เป็นเพศเมียนะคะนี่สัญลักษณ์เพศเมียเนาะตรงนี้เป็นสัญลักษณ์เพศผู้นะคะเพศเมียเราจะเติมคำว่าใหญ่เข้าไปข้างหน้านะคะคือคำว่า mega spore mother cell ใช่ไหมคะส่วนเพศผู้มันอันเล็กๆนะคะโครงสร้างมันมีขนาดเล็กกว่านะ ก็เลยจะใช้คำว่าเป็น microspore mother cell นะคะ เสร็จแล้วไมโอซิสนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ได้เป็นอันนี้ค่ะ สปอร์ใช่ไหมสองอันนี้ไหนนักเรียนลองเดาคำศัพท์นะคะ ถ้าเป็น megaspore mother cell ไมโอซิสแล้วได้เป็น megaspore นะคะ ถ้าเป็นเพศผู้เนาะ microspore mother cell นะคะ จะไมโอซิสได้เป็น microspore เห็นไหมควรเขียนขีดเส้นให้อีกทีหนึ่งจะได้เหมือนในสไลด์ก่อนหน้านะคะ ทีนี้มีคำถามว่าทำไมไม่เป็น father cell นะคะ ไม่มี father cell นะคะ มีแต่ mother cell นะคะ มันจะเป็นเซลล์แม่เนาะ ก็คือเป็นเซลล์ต้นกำเนิดเฉยๆนะคะ เขาก็เลยไม่มีคำว่า father cell เนาะ นักเรียนไม่ต้องหาทำนะคะ เขียน mother cell นะทุกคน เพราะฉะนั้นสรุปนะคะ megaspore mother cell เนาะ 2N meiosis ได้เป็น N เดียวเรียกว่า megaspore นะคะ megaspore จะพัฒนาไปเป็น gametophyte ที่เป็นเพศเมียนะคะ แล้วก็จะมีแบ่งเป็นแกมมีดเนาะ แกมมีดก็จะเป็นเพศเมียเนาะ male gamete เนาะ female gamete female gametophyte นะคะ ส่วนถ้าเป็นเพศผู้เนาะ เราเริ่มจาก microspore mother cell นะคะ ไมโอซิสเหลือเป็น N เดียวเรียกว่า microspore นะคะ เสร็จแล้วไมโทซิสเนาะกลายเป็น male gametophyte นะคะ แล้วก็ไมโทซิสอีกทีนึงได้เป็น male gamete นะคะ แล้วก็ fertilization ต่อไปนะคะทีนี้เนี่ยควรทำสีไว้ให้เพิ่มว่านะคะ ส่วนเนี้ยนะคะตั้งแต่ megaspore mother cell เนี่ยค่ะไมโอซิสไปจนถึงการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ก็คือแกมมีดเนี่ย เราจะเรียกกระบวนการตรงนี้นะคะว่าเป็นการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ตรงตัวเลยนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษคือ gametogenesis นะคะคำนี้คำธรรมดานักเรียนเราแยกเป็นสองคำเนาะเป็นคำว่า gameto กับ genesis gameto มาจากคำว่า gamete ใช่ไหมคะ genesis แปลว่า synthesis เนาะการสร้างนะคะ สังเคราะห์ การสร้างอะไรบางอย่างมานะคะ ก็คือเป็นการสร้างแกมีตเป็นการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะ โอเค ทีนี้ถ้าเราเอาวัฏจักรตรงนี้ที่เราเรียนนะคะ ลองไปเปรียบเทียบกับโครงสร้างจริงๆที่เกิดขึ้นนะคะ มันคืออะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าเหมือนเดิมนะคะ ถ้าควรเริ่มจากตรงนี้ sporophyte นะคะ ควรก็หา sporophyte ก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ ตรงนี้นะคะเขาเขียนว่าเป็น mature sporophyte ก็คือเป็น sporophyte ที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ ก็คือโครงสร้างที่มีรากลำต้นใบดอกผลเต็มที่เนาะ ซึ่งตรงนี้เราจะมองแค่โครงสร้างที่เป็นดอกนะคะ ทีนี้ในดอกเนี่ยก็จะมี microspore mother cell กับ megaspore mother cell อยู่ ซึ่งในรูปด้านขวามือเขาไม่ได้อธิบายชัดเจน เดี๋ยวค่อยดูในรูปถัดไปกันนะคะ หลังจากนั้นก็ mother cell เนี่ยค่ะไมโอซิสกลายเป็นสปอร์ทั้งสองเพศใช่ไหมคะ สปอร์ทั้งสองเพศจะพัฒนาไปเป็น Gametophyte ซึ่งมันมี Gametophyte อยู่นะคะ ในภาพด้านขวานะคะ ถ้าเป็นของ male gametophyte เพศผู้นะคะ ก็จะเป็น pollen grain นะคะ pollen grain แต่ถ้าเป็นใน female gametophyte เนาะเป็นเพศเมียนะคะ ก็จะเป็น embryo sac ทีนี้เราก็คิดต่อว่าถ้าเป็น Gametophyte เนี่ยนะคะ แปลว่ามันต้องมีอะไรอยู่ข้างใน ต้องมีแกมมีตอยู่ข้างในนะคะ พอมีแกมมีตปุ๊บนะคะ แกมมีตคือ egg กับสเปิร์มเนาะ เซลล์สืบพันธุ์นะคะ ก็จะ fertilization ปฏิสนธินะคะ แล้วก็กลายเป็นไซโกตเห็นไหม ตรงนี้ไซโกตนะคะ ซึ่งจะเหมือนข้างซ้ายอันนี้เลยนะคะ ไซโกตเนาะ พัฒนาต่อไปเป็น embryo ซึ่ง embryo จะเป็นสปอโรไฟต์แล้ว เพราะว่าเขามี 2N นะคะ แล้วก็มีหลายเซลล์ด้วยนะคะ พัฒนาต่อไปเป็นผลแล้วก็เมล็ด แล้วก็เจริญเติบโตต่อไปกลายเป็นสปอโรไฟต์นะคะ เพราะฉะนั้นแผนภาพด้านซ้ายเนี่ยมันคือวัฏจักรชีวิตของพืชจริงๆนั่นแหละนะคะ แล้วก็สังเกตเนาะว่าส่วนที่เป็นสปอโรไฟต์เนี่ยค่ะ กับส่วนที่เป็น Gametophyte สามารถแยกกันได้นะคะ ไม่ได้แบบมีความมากระยะเวลาไม่ได้มีความมากน้อย แตกต่างกันมากๆเหมือนในพืชกลุ่มอื่นเนาะ พืชกลุ่มอื่นบางกลุ่มเนี่ยก็จะมีความยาวนานแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ โอเคค่ะ จริงๆควรเอามาจากภาพในหนังสือนะคะ แต่ว่าของเพียร์สันนะคะ นักเรียนลองไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ